คณะกรรมการควบคุมโรคอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์สั่งปิดโรงเรียนกุชินารายโรงเรียนสามัคคีบัวขาวและโรงเรียนบัวขาว สิบสี่ วันนะครับหลังพบผู้ติดเชื้อโรงเรียนละหนึ่งคนจากการไปร่วมงานศพในชุมชน ซึ่งล่าสุดพบผู้ป่วยแล้ว สามสิบเก้า คน ขณะที่ทางเทศบาลนครนครราชสีมาไปทำความสะอาดอาคารเรียนและจุดเสี่ยงในโรงเรียนเทศบาลสอง หลังจากมีรายงานว่าครูติดโควิด สาม คนนะครับ มีประวัติสัมผัสเชื้อกับภรรยาที่ปฏิบัติหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเสี่ยงเป็นบุคลากรภายในโรงเรียนอีก สี่สิบ คน ส่วนนักเรียนไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับเพราะว่าเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ส่วนที่โรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับเปิดเรียนตามปกติ วันนี้ผู้บริหารสถานศึกษาเรียกประชุมผู้ปกครองชี้แจงถึงมาตรการควบคุมโรคเพื่อสร้างความเชื่อมั่น หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดกรณีนักเรียนถูกตรวจด้วยชุด เอ ที เค ปรากฏว่าผลเป็นบวกแต่เมื่อตรวจซ้ำด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ปรากฏว่าผลเป็นลบทั้งหมดครับ